นี่อันนี้บูรพา
อันนี้ของไกลศิลภพ
ไกลศิลภพ
เออ
นี่ครับอันนี้คือเจอกับพี่แชมป์ครับ ครับได้ครับ
ถ่ายนี่
นะครับเริ่ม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 
เขินกล้อง
เขินกล้องครับ อันนี้คือ หมัดอย่างเดียวครับพี่แชมป์เทคนิคหมัดครับวันนี้ อ้าว นะครับวันนี้เจอกับพี่แชมป์ครับ เทคนิคหมัดเล็กๆน้อยๆครับพี่แชมป์ เสริมหมัดให้กับสองหมัดครับ โอ้ ย แล้วครับสองหมัดโดนศอกครับเมื่อกี้
โอ้ยไม่สะเทือน
<laughs> สองหมัดต่อยเบาเกินครับไม่สะเทือนครับพี่แชมป์อ่ะโอ้ย
ชื่อสองครับมาเอาไว้ หนึ่งสองโอ้ย แลบเออ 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 เรียบ เรียบเออ มีลูกใหม่แล้ว ลูกหมุนแล้วไม่มีแค่เนี้ย
<laughs>
กันแล้ว โตเองโตเลยบอก
เดี๋ยวอีกสิบวิจะไปดูธีรพงศ์นะครับ
ครับมี เรามาคัด เพราะเวลาเรากาดมวยเรากาดไกลใช่ไหม
นะครับวันนี้สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพี่แชมป์ครับ เทคนิคจากพี่แชมป์ต้องใช้ความอ่อนตัวครับ ต้องใช้ความอ่อนตัวด้วยครับ
โอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย มันเอาดี เฮ้ยโอ้ย วักโอ้ย วักโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ย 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 เฮ้ยตันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่จะเตือนด้วย
ยังคิวอยู่เลยยังผิวปากอยู่เลยครับ
ต่อยทั้งวัน เนี่ยทวินเนี่ย ไม่โดน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ พัก